ทานครั้งเดียวได้ถึง สอง ต่อเลยนะคะกับ เอ อาร์ Collagen ที่ตัวนี้นะคะหนึ่งซองจะมีคอลลาเจนมาให้เลยถึงนะคะ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม โดยจะมีคอลลาเจนมาให้เลยถึง สอง ชนิดค่ะ ชนิดแรกจะเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะ ตัวนี้นะคะจะมีโมเลกุลขนาดเล็กกว่าคอลลาเจนทั่วไปทำให้ดูดซึมได้ดีนะคะ และช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสของผิว และช่วยในเรื่องของการลดริ้วรอยได้ด้วย ยังไม่พอนะคะ ชนิดที่สองจะเป็นคอลลาเจน type ทูค่ะ ที่ตัวนี้นะคะเต้งขาจะช่วยในเรื่องของข้อต่อเนาะ เพราะฉะนั้นทานครั้งเดียวช่วยในเรื่องของผิวพรรณแล้วก็ช่วยในเรื่องของสุขภาพได้ด้วยนะคะเต้งขายังไม่พอนะคะตัวนี้นะคะยังมีสารสกัดกว่าอีก สิบสาม ชนิดนะคะทำให้ช่วยบำรุงผิวได้แบบจัดเต็มเลยนะ โดยตัวนี้นะคะหนึ่งวันทานนะคะเต้งขาแค่หนึ่งซองเนาะนะคะ ทานในช่วงนะคะเช้าหรือว่าตอนท้องว่างก็ได้นะนะคะ ตัวนี้เป็นรสผลไม้นะคะ ทานได้ง่าย และนะคะเต้งขา เอ อาร์ Collagen มีอย.แล้วก็นะคะมีป้ายฮาลาลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อไปทานนะคะเต้งขาปลอดภัยแน่นอนนะคะ ใครสนใจใครอยากได้ก็สามารถกดสั่งซื้อที่พิกัดในตะกร้าได้เลยนะคะ